พี่ผ่านการแบบ crisis มาเยอะมากๆใช่ป่ะก็รู้เลยว่าจริงๆแล้วการที่เราอ่ะจะแก้ปัญหาให้ลูกค้า เราต้องแก้ปัญหาแบบที่ใจเราอ่ะไปนั่งในใจเขาเว้ยแต่ว่าถ้าเราเข้าใจเรื่อง DISC มนุษย์มี4ประเภทบนโลกอะค่ะมันจะทำให้เราสามารถสื่อสารกับคนแต่ละประเภทถ้าคุณนั่งอยู่ในกล่อง คุณมองเห็นอะไรคะนั่งอยู่ในกล่อง
ก็เห็นข้างในกล่อง
เห็นฝากล่อง
อืม
คุณก็จะคิดว่าฮัลโหลโลกนี้มีแค่ฝากล่องนี้เท่านั้นฉันคือนั่งอยู่ตรงนี้แต่ความเป็นจริงแล้วอะ Outward Mindset มันสอนให้เราอะ ลุกขึ้นมาแล้วมองไปข้างบนแล้วมองไปข้างนอกคุณก็จะเห็นพื้นที่นอกกล่อง
อืม
ที่มันมีอะไรมากกว่าฝากล่องเว้ย
สวัสดีครับ ผมต่อธนพงศ์วันนี้ผมอยากจะมาพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นอดีตผู้บริหารแบรนด์ร้านอาหารชื่อดังที่เชื่อว่าเจ้าของร้านอาหารทุกคน หรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการเนี่ยต้องรู้จักเพราะไม่ว่าจะทำแคมเปญการตลาดอะไร แคมเปญโปรโมชั่นอะไร ก็ต้องโดนใจลูกค้าตลอดเวลาแบรนด์ bbq plaza และคนนั้นก็คือพี่บุ๋มวันนี้เราอยากจะพามาคุยกับพี่บุ๋มกันว่า นอกเหนือจากทักษะการตลาดที่เราต้องมีแล้วในมุมของ hard skill เนี่ยแล้ว soft skill อะไรที่คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจจำเป็นจะต้องมี หรือคนที่อยากเริ่มต้นเป็นเจ้าของธุรกิจต้องมี วันนี้เราจะพาไปคุยกับพี่บุ๋มกัน
โลกตอนนี้มันเปลี่ยนไปมากนะต่อแล้วก็ยิ่งแบบน้องโควิดมันมาระเบิดพวกเราอะมันทำให้แบบความรู้เดิมที่เราเคยมีอะ มันถูก evolve อย่างรุนแรง ละกันแล้วเราว่าการที่มันพอมันมีโควิดเข้ามาปุ๊บอะมันทำให้คน aware มากเลยว่าบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเคยมีอยู่ มันใช้ไม่ได้แล้วนี่หว่าแล้วคำถามคือแล้วสิ่งใหม่ที่จะทำอะมันคืออะไรการที่คนปกติคนหนึ่งอะจะสามารถเติบโตไปในชีวิตของการทำงานที่มันหลุดออกจากเรื่องของการเรียนแล้วเขาจะ survive ยังไงพี่พูดเสมอเลยว่าทำไมตอนเรียนหนังสืออะโรงเรียนไม่เคยสอนพี่เลยว่าถ้าต้องทำงานกับคนที่เราไม่ชอบอะเราต้องทำยังไงวะ
เราจะเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอปัญหาใหม่ๆ
ใช่ใช่หรือแบบว่า ถ้างานแรกของเราอะ ต้องทำงานกับหัวหน้าที่เขาเคมีไม่ตรงกับเราเลยอะซึ่งเรื่องนี้เป็นวิชาชีวิตจริงๆที่พี่รู้สึกว่าแบบมันสำคัญนะ
soft skill กับเจ้าของธุรกิจโดยเฉพาะอาหารจำเป็นไหมครับ
มาก มากเมื่อกี้ก็แบบเมื่อกี้
มันยังไง ถ้าย้อนกลับไปตอนที่พี่บุ๋มอยู่บาร์บีคิวอย่างเงี้ย
มาก มากเมื่อกี้ที่เราแอบคุยกันนอกรอบไปเนอะก็คือการทำธุรกิจ service อะค่ะงานบริการอะ ใจเราอะมันต้องไปอยู่ในใจลูกค้าแต่ถ้าคุณทำธุรกิจบริการที่คุณเอาใจคุณอยู่ที่ตัวคุณน่ะมันก็ผิด concept ของคำว่า service
แสดงว่าร้านอาหารจริงๆเราไม่ได้ขายแค่อาหารอย่างเดียว
แล้วไง yes ถูกต้องรู้ว่าต่อพี่อะเคยพูดอันนึงตอนนั้นเราเคยทำ session อันหนึ่งอะค่ะกับลูกน้องเนอะก็เป็นแบบ session ที่เรียกว่าแบบเหมือน มันมีโจทย์อันนึงอะค่ะที่เราให้กับทีมงานที่เป็นกลุ่มของการทำ CRM เราบอกไว้เลยนะคะวันนี้แบบออกมาจากธุรกิจเดิมแล้วบอกได้ <laughs> ก็คือจริงๆพี่ว่าต่อรู้แล้วรวมถึงหลายๆคนก็รู้จริงๆลูกค้าเวลาเขาไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งอะค่ะ เขาไม่ได้ไปกินแค่โปรโมชั่นนะ
อืม
จริงๆเขาอะกินอะไร เขากินบริการ
อืม
คำว่าบริการที่นี่มันถึงอะไรบริการที่ผ่านส่งมอบมาทางอาหารที่เขาได้รับการรับประทานทำไมทักษะการบริการทักษะการใช้ชีวิตทักษะการเข้าใจคนมันถึงแบบ very สำคัญมากๆจริงๆตอนนั้นเองอะเราก็เป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ train Outward Mindset ซึ่งเดี๋ยวเราคงคุยกันต่อนะมันคืออะไรสมัยก่อนตอนนั้นนะคะเราเคยทำโปรเจกต์หนึ่งเรียกว่า Service Recovery อะค่ะ
อืม
Service Recovery แปลเป็นไทยก็คือถ้าเราต้องให้บริการในตอนที่เราต้องกู้ใจคนกลับมาเราจะทำแบบไหนเวลาแบบลูกค้ามากินร้านเราอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมันจะมีหลายทีเลยเว้ยที่แบบเราถูกลูกค้า complain
คงไม่มีร้านไหนไม่เคยเจอ
ถูกทุกร้านเคยเจอหมดแต่แบบ พี่ผ่านการแบบ crisis มาเยอะมากๆใช่ป่ะก็รู้เลยว่าจริงๆแล้วการที่เราอ่ะจะแก้ปัญหาให้ลูกค้า เราต้องแก้ปัญหาแบบที่ใจเราอ่ะไปนั่งในใจเขาเว้ย
ไม่ใช่แก้ปัญหา by the book
ใช่ถูกต้อง พี่ว่าทุกร้านอาหารแหละก็มีโปรโตคอลหมดแหละลูกค้า complain มีสิ่งแปลกปลอมมาให้ลด 10% โปรโตคอลมันมีอยู่มันถูกต้องนะแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ลูกค้าเขาสัมผัสและ impress อะคือการที่เขาสัมผัสได้ถึงใจเราว่า
ความจริงใจ
yes และความรู้สึกว่าเรารู้สึกผิดจริงๆเว้ยต่อ อ่ะอย่างเงี้ยล่าสุดอย่างเงี้ยพี่เปิดร้านชาไฮโซซึ่งแบบพี่ก็ไม่ได้ทำอยู่ในธุรกิจร้านอาหาร ก็โทรมาพี่บุ๋ม มีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยว่ะ ปรากฏว่าลูกค้ามาใช้บริการแล้วก็เกิดการ complain กันเรื่องของคุณภาพสินค้าที่แบบ เอากลับไปที่บ้านแล้วมันเกิดปัญหาบางอย่าง ลูกค้าก็คงคิดอีกมุมหนึ่ง ฝั่งร้านก็คงคิดอีกมุมหนึ่ง ตอนที่เขาโทรมาหาเราเราคิดถึงเลยโอ้โหนี่มันแบบว่า เคสแบบ outward mindset กับ inward มาสุดขีดอย่างเงี้ยก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราก็เลยบอกน้องที่คนที่เป็นเจ้าของร้านชากันแบบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วถ้าอยู่จะอยู่ในธุรกิจเนี้ยเนาะอยู่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยว่าคำว่าลูกค้าคือพระเจ้าอ่ะ มันก็จริงนะ
อืม
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะก็คือแบบบางทีบางอย่างอ่ะ มันไม่ต้องชนะก็ได้ปะ มันอาจจะไม่ต้องชนะ แล้วเรารู้สึกชนะจริงๆแล้วคำว่าชนะแพ้มันคืออะไรวะแต่ถ้าเรารู้สึกว่า ลูกค้าทุกคนอ่ะคือผู้มีอุปการะคุณของเราอ่ะ เราก็จะ แอคอีกแบบหนึ่งเนาะ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าจริงๆลูกค้าก็มีหลากหลายแบบแหละ
ครับ
รู้อยู่แล้วเนาะก็มีลูกหลายแบบแต่จริงๆก็ไม่รู้ว่าแบบในบางเหตุการณ์คือเราพยายามจะเอาชนะเขาไปเพื่ออะไร
อืม
เพราะจริงๆแล้วประสบการณ์ที่เราเคยมีจากการทำงานในธุรกิจร้านอาหารเดิมอะค่ะ มันก็เคยมีหลายทีนะที่เรารู้สึกว่าเราพยายามจะอยากชนะ แต่จริงๆสุดท้ายมันก็ไม่มีคำว่าชนะจริงหรอก เดี๋ยวจะพาคุณต่อเดินชมอะค่ะว่าที่ SEAC YourNextU เป็นอย่างไรนะคะ ถ้าไปดูนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบหนึ่งใน exhibition ที่เราทำ
SEAC ต่างกับ YourNextU ยังไงครับ
SEAC เนี่ยก็คือหลักๆ SEAC อะจะเป็นถ้าเปรียบเทียบนะคือ SEAC อะบริการลูกค้าแบบโอมากาเสะได้โจทย์มา แล้วเราก็จะทำ customize
ครับ
เมนู customize หลักสูตรวิธีการ develop องค์กรให้ตามโจทย์เลย
อืม
แต่ฝั่ง YourNextU อะค่ะก็คือเป็นอะไรที่เป็นเหมือน chain หมายถึงว่า
อืม
เราอาจจะ
สร้าง Product
มี on shelf product ไว้ แล้วก็ราคาจะเข้าถึงได้มากกว่าเพราะจริงๆแล้วฝั่ง
อืม
SEAC เองอะค่ะก็จะโฟกัสในธุรกิจ B2B เป็นหลัก
ครับ
เปิดบริษัทมาประมาณ 40 กว่าปี ก็เป็นบริษัทที่เราก็ Certify License มาเหมือนกัน ที่มาทำเกี่ยวกับเรื่อง leadership ตอนนี้มีอันนึงที่เราอยู่ในช่วงโปรโมทนะคือ 5 วิชาชีวิตอะค่ะ อันนึงก็คือเรียกว่า self leadership มันมีหลายคนนะเว้ยต่อที่มันไม่ใช่คนอย่างพวกเราที่จะลุกขึ้นมาแบบฟาดฟันสู้ตาย คนบางคนเขามาบอกพี่ว่าเขาจะทำยังไงไว้ที่เขาจะลุกขึ้นมาเป็นผู้นำตัวเองอะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราก็เอา Product ที่เคยเป็นโอมากาเสะอะค่ะเขาก็จะมีวิธีโมเดลอะที่สอนทำให้เราอะค่ะเข้าใจว่าเราจะปลุกความเป็นผู้นำตัวเองขึ้นมาแบบไหนก็เนี่ยเขาจะเรียกว่าแบบไอ้ SL2 เนาะ SL2 โมเดล
ซึ่งจริงๆ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เจ้าของธุรกิจจะสนใจ hard skill เป็นหลัก
คือ soft skill มันเหมือนหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นเหมือนขนมหวานนะเครื่องเคียงอะ
อืม
แต่จริงๆแล้วอะอาหารบางมื้อที่มันอร่อยมันไม่ใช่กินแต่ main อะ
อืม
มันต้องกินแบบคู่กันนะคะ
จริง
และก็มีห้องอันนี้ค่ะเผื่อคุณต่ออาจจะแบบจัดงานอะไรอะไร
เทียบกับ e-learning ผมนี่ คนละเรื่องเลยว่ะ
<laughs> อย่าเรียกว่าเราเป็น online learning นะคะ ไม่ใช่ค่ะนี่ค่ะคุณต่อ
โอ้โห อันนี้ก็คือจัด training ขององค์กรก็มาจัดในตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นเหมือนอารมณ์ auditorium เลยค่ะถึงบอกว่า
ซึ่งที่ผ่านมาจริงๆ มันก็เหมือนเป็นไม่ได้ออกไป public เยอะขนาดนั้นถูกไหมครับ
ใช่ใช่พี่เคยพูดว่าที่เนี่ยเหมือน hidden gem อะ
ใช่ใช่อยู่ในซอกหลืบแบบคนมองไม่เห็นน่ะ
โอ้ยซ่องลืบอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็จะแบบออกสู่สาธารณะมากขึ้น เดี๋ยวพาไปห้องอื่นต่อ
ได้ครับ เป้าหมายที่พี่บุ๋มเข้ามาช่วย
โอเค
YourNextU เนี่ยคืออะไรครับ
คืออะไรใช่ไหม อันที่หนึ่งก่อนเลยจะบอกว่าเราอะรู้สึกว่าคนทุกคนน่ะคนไทยทุกคนนะควรมีสิทธิ์ได้รับการเข้าถึงการพัฒนาตัวเอง และการศึกษา
ในราคาที่เข้าถึงได้
ในราคาที่เข้าถึงได้ อย่างที่บอกว่าตั้งแต่เราเล่ามาข้างล่างกันเนี่ยว่าแบบเราอ่ะเคยเป็นนักเรียน SEAC ทุกครั้งเลยเว้ยที่พี่มีโอกาสได้เจอ SEAC อ่ะพี่มี2สิ่งในหัวพี่1เฮ้ยทำยังไงดีวะให้คนที่เขาไม่ได้อยู่ในบริษัทเนี่ยเขามีโอกาสได้ train อันที่2คือเวลาเทรนเนอร์มา train ชอบคิดว่าแบบถ้าเป็นฉันเนี่ยฉันจะ train ยังไงนะประโยคนี้แบบพูดอย่างนี้ไม่สนุกเลยอะมันน่าจะ adjust ยังไงนะจนอะไรรู้ไหมตลกมากอันนี้ไม่ค่อยได้บอกใครนะคือพี่มีโอกาสเข้า train เรื่อง DISC อะค่ะ DISC มันก็เป็นอีกหลักสูตรหนึ่งที่สอนให้เราเข้าใจว่ามนุษย์บนโลกมีแค่4แบบ ชอบจนถึงขั้นว่าไปเขียนเอง ไปเขียนเป็นแบบสไตล์ตัวเองอะแล้วเอาไป train ชาวบ้านไป train บริษัทที่แบบเขามาเชิญพี่ไปพูดอะก็ยังเคยบอกที่ SEAC เลยว่าเนี่ยเคยทำตัวเป็นเซินเจิ้นนะคือแบบ DISC ภาคเซินเจิ้นก็คือไป train แล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากให้คนนะมีโอกาสได้รู้เรื่องนี้เยอะจริงๆเพราะมันมีประโยชน์มันทำให้ทุกวันนี้เวลาพี่มองใครอะพี่ก็จะมองต่อออกอ๋อต่อมันเป็นคน type เนี้ยเด็กหญิงกอไก่ขอไข่เป็นคน type นี้มันทำให้เราอะเข้าใจ ทักษะในการสื่อสารกับคนแต่ละประเภท อันนี้ก็จะแตกต่างกับ Outward Mindset นะ Outward Mindset คือคิดในการแก้ปัญหาโดยที่ไปนั่งอยู่ในใจเขา แต่ว่าถ้าเราเข้าใจเรื่อง DISC มนุษย์มี 4 ประเภทบนโลกอะค่ะ มันจะทำให้เราสามารถสื่อสารกับคนแต่ละประเภท มันจะมีแบบสิ่งที่เรา train นะคะก็คือว่าเฮ้ยเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นคนอย่างนี้ปุ๊บอะเราเจอคนแบบต่อ ที่เป็นคน type C เฮ้ยเราจะสื่อสารกับเขายังไงทำยังไงให้เรา get along กัน อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ทักษะในการโน้มน้าวผู้คนที่แตกต่างกัน เพราะอะไรรู้ว่าคนที่ไม่เข้าใจเรื่อง DISC อะเขาจะกลายเป็นคนที่โลกหมุนรอบตัวเองเลย
ในการที่เรามา invest กับความรู้เนี่ยบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหมันแพงอ่ะ YouTube ก็มี อะไรที่ทำให้ เขาควรจะต้องมาลงทุนศึกษาเรื่องพวกนี้ครับ
โอเค คือล่าสุดเนี่ยน่าจะประมาณวีคที่แล้วอ่ะพี่ก็แบบนึกได้เองนะแล้วก็เขียนไปใน media เขียนไปใน Facebook ตัวเองแบบคนเราอ่ะ มักจะเอาเงิน 1,000 บาท ไปกินอาหาร เราก็เอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าเนาะเอาเงินไปนอนโรงแรม แต่พวกนั้นมันก็เป็นความสุขนะมันก็เป็นความสุข snap ตรงนั้นมันก็ไม่ผิดเราก็อยากจะเป็นส่วนเล็กๆแล้วกันที่ทำให้คนรู้สึกว่าวันนี้ I มีเงิน1,000อะ I เอาเรื่องพวกนั้นน่ะมาเติมความรู้ให้กับตัวเอง เวลาที่เรามีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนเรื่องพวกนี้ต่อ เวลาเราอยู่มีโอกาสศึกษาเรื่องพวกนี้ มันไม่ใช่เปลี่ยนแค่พฤติกรรมนะต่อแต่มันเปลี่ยนที่ mindset ด้วยจริงๆแล้วเวลาเราอยากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรอ่ะคนเราอ่ะพยายามจะไปโฟกัสที่การเปลี่ยนพฤติกรรม
เปลี่ยนวิธีการ
เปลี่ยนวิธีการแต่สิ่งที่มันเจ๋งที่สุดก็คือถ้าคุณกลับไปคุยกับตัวเองลึกถึง mindset อะเปลี่ยนวิธีคิดอะมันจะทำให้เราเปลี่ยนนิรันดรเว้ย คนเราอ่ะการเรียนรู้อ่ะมันไม่ได้เรียนแต่ออนไลน์เว้ยได้มีการปฏิสัมพันธ์ได้มีการ interact เรียนกันสำคัญที่สุดก็คือได้มีโอกาสลงสนามทำจริง
เห็นด้วยเพราะว่าเวลาเราไปเรียนในออนไลน์ความรู้คำพูดเดียวกันเลยกับเราไปเรียนต่อหน้าเขาอะ
มันคนละแบบ
ยังไงก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ไม่งั้นอย่างนี้เวลาเราสัมภาษณ์กันแหละต่อพี่บุ๋มผมเจอในซูมก็ได้
วิดีโอคอลครับ
คิดออกว่ามันเวลาการที่คนเราได้แบบเจอกันเนี่ยมันมี body language มันมีสีหน้าท่าทางมันมีอิริยาบถที่กำลังบอกว่าเขารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรากำลังส่งไปหาเขาอะไรเงี้ย มันก็มีหลายองค์กรใช่ปะที่เขาอาจจะเป็นองค์กรแบบแสนล้านหมื่นล้านนะแต่แบบสุดท้ายมัน drive ด้วยอะไรอ่ะมันก็ drive ด้วยมนุษย์
ครับ
แล้วพี่พูดให้ลึกไปอีกนะมันก็ drive ด้วยหัวใจมนุษย์อะหัวใจมนุษย์คืออะไรหัวใจมนุษย์ทั้งในมุมของมนุษย์ที่เป็นพนักงานและมนุษย์ลูกค้าเว้ย
เลยเป็นที่มาที่พี่บุ๋มเชื่อในเรื่องของ Outward Mindset
เออมาก อะ
Outward Mindset คืออะไรเราเคยได้ยินแต่ growth mindset มาตลอด
ใช่
เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเด็กจบใหม่ปัจจุบันต้องมี growth mindset เราเพิ่งได้ยิน
ต้องมี โอเค
Outward Mindset
ใช่จริงๆอะค่ะสำหรับเราเนอะ definition ที่คำว่า outward mindset คืออะไรมันคือการฝึกให้คนเราอะค่ะหัด เข้าใจคนอื่น โดยที่ไปนั่งในใจเขาจริงๆมันพี่ว่า Outward Mindset มันมีความพุทธๆอยู่นะ
ไม่ได้คิดในมุมของเรา
ใช่ถูกต้องโลกของ Outward Mindset มันคือมันพูดมันพี่จะพูดอย่างนี้ว่า Outward Mindset มันคือเอาใจเราอะ ไปหัดนั่งในใจเขารู้ว่าเขาอะมี ปัญหาอะไร เขามีความท้าทายอะไร เขามีอุปสรรคอะไร เขามีปัญหาอะไรวะในชีวิตเขา ถ้าคุณคิดอย่างเงี้ยมันจะทำให้ตัวเราเบาเลย ภาษาของ Outward Mindset คืออีกหน่อยแบบว่าสัญลักษณ์นี้จะแบบโด่งดังทั่วโลก <laughs> นะทุกประเทศก็คือเขาคิดอย่างนี้เขาบอกว่า Outward Mindset มันคือการที่เราอะหัดเอาสามเหลี่ยมอะ
ครับ
ที่มันพุ่งเข้าหาเรา
พุ่งออกไป
พุ่งออกไปหาเขาสำหรับเราคือยกตัวอย่างนะต่อวันนี้เราบอกว่า Outward Mindset คืออะไรพี่บุ๋มเราชอบอธิบาย2อย่างก็คือ เวลา โลกของ Outward Mindset คือเขาบอกว่าเราอะถ้าคุณนั่งอยู่ในกล่อง คุณมองเห็นอะไรคะนั่งอยู่ในกล่อง
ก็เห็นข้างในกล่อง
เห็นฝากล่อง
อืม
คุณก็จะคิดว่าฮัลโหลโลกนี้มีแค่ฝากล่องนี้เท่านั้นฉันคือนั่งอยู่ตรงนี้แต่ความเป็นจริงแล้วอะ Outward Mindset มันสอนให้เราอะ ลุกขึ้นมาแล้วมองไปข้างบนแล้วมองไปข้างนอกคุณก็จะเห็นพื้นที่นอกกล่อง
อืม
ที่มันมีอะไรมากกว่าฝากล่องเว้ย อีกแบบนึงก็คือ Outward Mindset คืออะไรมันกำลังจะบอกว่าเลิกคิดอะไรที่มันมองหาตัวเอง พยายามแก้ปัญหาแบบเข้าใจคนอื่นเข้าใจว่าเหมือนที่พี่บอกอุปสรรคคืออะไรปัญหาก็คืออะไร background ก็คืออะไร ความ challenge ที่เขาเจออยู่ตรงนั้นคืออะไร
อ๋อพอเราเข้าใจ background เขาเราอาจจะรู้ว่าที่เขาคิดแบบนี้เขาทำแบบนี้เพราะเขามีที่มาแบบนี้
เขาไม่ใช่คนเลวเว้ยเขาไม่ใช่ใช่ถูกต้อง
เขาเจอปัญหาที่บ้านแบบนี้
ใช่คือยกตัวอย่างบริษัทต่อตอนนี้มีกี่คนคะ
10 กว่าคนถ้าเป็นเพจ
10 กว่าคนนะคะ10กว่าคนคิดดูดิถ้าวันนี้10กว่าคนต่อรวมตัวพนักงานกันมาเพื่อทำให้ Torpenguin เจริญเติบโตแต่ทุกคนน่ะมีสามเหลี่ยม ที่พุ่งเข้าหาตัวเอง นั่นหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าต่อให้ยูมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้บริษัทนี้ยั่งยืนน่ะแต่ทุกคนน่ะไม่ได้สนใจตรงนี้เลย
ครับ
ทุกคนมองแค่ว่าสามเหลี่ยมมาหาฉันคิดดู
ฉันจะได้อะไร
ดิว่าบริษัทเนี้ยนี่มีแค่10คนนะแสดงว่าแบบจะมี10สามเหลี่ยมที่พุ่งเข้าหาตัวเองแล้วอยู่คิดดูดิความวุ่นวายมันจะเกิดขึ้นแบบไหน
ครับ
แต่ขณะเดียวกันถ้าต่อให้ไม่ไว้เราจะจูนทุกคนให้ทุกคนน่ะเอาสามเหลี่ยมพุ่งมาหาตรงกลาง แสดงว่าทุกคนน่ะต่อให้มีนิสัยที่ไม่เหมือนกัน background ไม่เหมือนกันแต่เราทุกคนกำลังจะทำเพื่อสิ่งนี้ Outward Mindset นะคือการแก้ปัญหาโดยการเข้าใจคนอื่นน่ะมันมี หลักอันหนึ่งเลยที่เรียกว่า SAM คุณแซมเนี่ยดิฉันก็ทำอยู่ที่นี่เหมือนกันคือแบบมันดีมากแซมมันย่อมาจากอะไรคือ S แรกคือ Theater คืออะไร ก่อนที่เราจะ ลงมือทำงานกันนะคะมันควรจะมีโอกาสได้ทำ session SAM กันคือเฮ้ยต่อมานั่งคุยกันแซมคือเฮ้ยต่อเล่าให้ฟังหน่อยดิว่าแบบ ทำบริษัทเนี้ยอยู่เห็นปลายทางแบบไหนเล่าให้ไอฟังหน่อย การทำอย่างนี้มันคืออะไรหัดใช้หูอะเข้าไปนั่งในใจเขาอะ ก็คือเข้าใจเขามันคืออะไรA คืออะไร adjustable พอพี่ฟังต่อเสร็จแล้วโอเค I หูเปิด I ใจเปิดแล้ว I ก็จะบอกอยู่ว่าเฮ้ยสำหรับ I ตอนแรกอะเป้าหมาย I เป็นอย่างนี้ แต่ I ฟังอยู่แล้ว I คิดว่า target เป้าหมายเราเป็นอย่างนี้ adjustable ให้เพื่อเราอะจากตอนแรกเราอาจจะสามเหลี่ยมอย่างนี้อยู่
ครับ
ค่อยๆจึ๊ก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 มาชนกัน
อืม
M คืออะไรคือ measurement มันควรจะมี section ที่เราได้มา reflect กันและกัน ว่าเฮ้ยต่อเอ้ยสามเหลี่ยมตอนนั้น you วางอย่างนี้เนาะ I วางอย่างนี้อยู่ ตอนนี้มันเป็นถึงไหน
อืม
เรื่องนี้ก็เป็นอันหนึ่งเลยที่พี่ทำที่นี่จริง ๆ สิ่งที่ outward mindset มันจะช่วยได้มากนะคะ ต่อก็คือ คนเราอะไม่จำเป็นที่จะต้องนิสัยเหมือนกัน สันดานเหมือนกันไลฟ์สไตล์เหมือนกันชอบ
บางทีเราอาจจะเปลี่ยนไม่ได้อะ
ใช่มันปิดไม่ได้เว้ยเราว่าเรื่องหนึ่งที่มันจริงมากๆเลยสำหรับการที่เรามานั่งเป็น co-MD ที่เนี่ยค่ะ ถ้าต่อได้เจอพี่กับพี่ขวัญนะอริญญา you จะรู้เลยว่าเราแม่งคนละแบบกันเลยเว้ยโดยสิ้นเชิง แต่การที่เรามีสามเหลี่ยมที่ตรงกันนะคะจะทำให้เรารู้ว่าเราร่วมเดินทางกันบนเส้นทางนี้ ถ้าเราเข้าใจเรื่องของการทำงานแบบที่เอาหัวใจคนอื่นเป็นที่ตั้งอะค่ะ มันจะทำให้ เราอะสามารถข้ามผ่านอุปสรรคไปได้มากมาย คราวนี้สิ่งที่ต่อถามพี่คือแล้ว growth mindset คือเร็วพี่บุ๋มจริงๆ ทั้งวิชา growth mindset แล้วก็ outward mindset ที่นี่อย่างเงี้ย YourNextU ก็มี train อยู่นะ สิ่งที่ growth mindset มันสอนคืออะไร เอ๊ะมันจะมีวิธีอะไรที่เราสามารถที่จะคิด เติบโต ก้าวกระโดดได้ในทุกอุปสรรคที่มันเกิดขึ้น แล้วเรายัง enjoy กับการที่ต้องฝึก กระโดด กระโดด
เป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ก้าว ใช่ ซึ่งคำถามก็คือว่ามันเจ๋งเนาะถ้าเราอะสามารถเป็นคนที่มีทั้ง growth mindset ที่ดีและ outward mindset แล้วจริงๆ outward mindset อะค่ะ มันไม่ใช่แค่ใช้ในชีวิตการทำงานด้วย ชีวิตเรื่องส่วนตัวเว้ย
อืม
ตอนเนี้ย เราก็กำลังจริง ๆ แล้วมันมีคอร์สอยู่แล้วนะ คือ outward mindset สำหรับ family อีกอันหนึ่งที่ outward mindset สอนนะต่อ พี่ว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบฝรั่งมันเก่งมากเลยนะ คือเขาบอกว่านอกจากเราอะฝึกในการที่ แก้ปัญหาโดยการเข้าใจคนอื่นแล้วอะเขาสอนให้เราอะมองคนให้เป็นคนด้วย
อืม
มองคนให้เป็นคนคืออะไร เห็นเขาเป็นคน ไม่ใช่เห็นเขาเป็นวัตถุ
แสดงว่าสุดท้ายถ้าใครมี Outward Mindset ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะเจ้าของธุรกิจพนักงานองค์กร
หรือว่าครอบครัวก็ตามมันก็จะช่วยได้มากๆเลย
เราจะเป็นคนที่น่ารักกับคนอื่นมากขึ้น
ใช่มากๆ8-9 ปีแล้วมั้งที่พี่ได้ฝึกวิทยายุทธ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ชอบสิ่งที่ต่อพูดนะคือการที่เรามีความ outward อะ มันจะทำให้เราอะเข้าใจหัวอกคนอื่นนะต่อแต่ การที่เราเข้าใจคนน่ะไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นนางฟ้าหรือเป็นเทวดานะ แต่การที่เราเข้าใจคนน่ะมันจะทำให้เรามีความตระหนักรู้ในตัวเรา ในอารมณ์เรา ตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ยสมมติว่าแบบสมมติเห็นไอ้นี่แบบ อยากจะดีดทิ้งแบบเป็นอากาศธาตุคิดออกปะ มันก็จะมีเสียงในหัวแบบไปแล้วบุ๋มบุ๋มเธอแบบเห็นเขาเป็นอากาศธาตุไม่น่ารักนะไม่น่ารักนะคิดออกมันก็จะเป็นเหมือนมีเสียงแบบเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยพอเราฝึกบ่อยๆอ่ะ มันก็จะทำให้เรา อัตโนมัติ ในการที่เป็นธรรมชาติของเราจริงๆแล้วมันก็จะมีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นอะจริงๆแล้วเราอะเป็นคนพูด hard word นะต่อ คือสิ่งที่เป็นธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ก็คือว่าบางทีคนบางคนอะ you อาจจะรู้ว่าเขาเป็นคนพูดตรง hard word แต่ you รู้ว่าเขาอะ หวังดีกับเรา เราว่าจริงๆแล้วมันดีกว่าไหมถ้าในการทำงานหรือในการใช้ชีวิตร่วมกันของผู้คนนะเราอะสามารถพูด hard word แต่เขารู้ว่าเรา
จริงใจ
yes นี่แหละ อันนี้พาคุณต่อมาเขาเรียกว่า The Garage
ครับ
เป็นธีมที่ว่า ธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ของโลกเกิดขึ้นจากโรงรถเสมออลังการไหมคะ
ผมว่าด้วย Facility ที่มีมันก็จะกระตุ้นการเรียนรู้ของเราด้วยเนาะทำให้เราแบบเปิดใจกระตุ้นให้เราช่วยคิด
ใช่ใช่ถูกต้องใช่ ใช่
สมมุติว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้ประกอบการเนี่ย
อืมอืม
แล้วเราตัดสินใจมาลงเรียน YourNextU เราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นผู้นำที่ดีขึ้นหลังจากเรียนไปเราจะกลายเป็นผู้นำแบบไหน
อืม อืมอืม อืม พี่คิดว่าคนที่ได้มีโอกาสมาจอย YourNextU อะค่ะคุณจะเป็นผู้นำที่ครบเครื่อง เราพูดเสมอนะว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอะค่ะมันต้องมีคนที่ทั้ง hard and soft คำว่า hard and soft คืออะไร hard ในที่นี้คือเรื่องบางเรื่องคุณอาจจะต้องแข็งบ้างแต่ขณะเดียวกันคนบางคนมันแข็งไปซะทุกเรื่องอะ มันก็ต้องมีความแบบอ่อนนุ่มเพื่อ absorb อะไรบางอย่างขณะเดียวกัน hard and soft พี่พูดถึงเรื่องอะไรบ้างความรู้ก็เหมือนกันความรู้ คนที่จบปริญญาด็อกเตอร์ ยืนหนึ่งเรียนเก่งหมด
คุณมี hard skill แน่นอน
คุณมีแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะ success ในชีวิตนะขณะเดียวกันน่ะคนที่มีแต่ soft skill empathy สุดขีดใดๆอะไรเลยแต่คุณอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้บวกเลขไม่เป็น <laughs> ไม่มีความเข้าใจเรื่อง hard skill เลยพี่ว่ามันก็ไม่ใช่เราเชื่อว่าคุณจะเป็น leader ที่ครบเครื่องแล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เองอะค่ะเราอยากให้ YourNextU อะค่ะเป็น School of Life เราอยากเป็นศูนย์รวมวิชาชีวิตให้กับผู้คนแล้วเราก็มั่นใจนะว่าวันหนึ่งเราจะเป็นศูนย์รวมวิชาชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเพื่อจะทำให้สิ่งที่มันเคยถูกจำกัดในวงเล็กๆอะค่ะสามารถเข้าถึงผู้คนได้มากที่สุดแล้วพี่ว่าสิ่งที่พี่จะทำอะมัน impact เนาะมัน impact กับใจด้วยแล้วก็แบบ impact กับผู้คนเราอยากให้คนที่เป็นธุรกิจระดับเล็กๆอะค่ะเขามีโอกาสที่เข้าถึงสิ่งเหล่านี้แล้วเขาก็จะรู้ว่าเขาไปได้ไกลมากกว่าที่เขาเคยคิดด้วย
อาจจะทำให้เรามีทางเลือกในชีวิตหรือธุรกิจที่มากขึ้น
ใช่ใช่แล้วคุณก็จะรู้ว่าชีวิตมันมีทางออกและทางเลือกเสมอแล้ววันนี้นะเผลอๆแบบว่ามาทำอะไรกันไหมวันนี้คุณมา YourNextU นอกจากว่าคุณได้เรียนแล้วคุณได้มาเจอดิฉันดิฉันก็แบบว่าเนอะร้านอาหารมาก่อนก็จะมีความใฝ่ฝันอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นเหมือน เป็น passion ใหม่ในตัวพี่บุ๋มเอง
จริงๆมันก็เป็น passion ที่กรุ่นๆอยู่แล้วนะมันกรุ่นอยู่ในใจเสมอแหละถ้าไปตามดูงานแล้วตั้งสมัยเดิมอ่ะก็จะเห็นว่ามันมีอะไรที่แบบพี่ชอบแชร์อยากสอดแทรกเรื่องนี้เข้าไปแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบการที่คนเราจะเติบโตขึ้นมา
ชอบแชร์
success ใดๆอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีทั้งสองเรื่องนี้เสมอแล้วก็แบบดีใจที่
เราเป็นผู้รับอย่างเดียวไม่ได้เราต้องรู้จักที่จะให้ด้วย
ได้ทำสิ่งนี้ ใช่แล้วพี่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะที่เรารู้สึกว่า เราได้ให้ในสิ่งที่มีประโยชน์กับเขาเนอะบางทีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเราอาจจะให้ในมุมมองที่เป็น perspective ของเราหมายถึงว่า
ครับ
ประสบการณ์ของเราแต่วันนี้พี่เชื่อว่าข้างหลังพี่อะที่พี่จะมอบให้คนอื่นต่อทั้งประสบการณ์บุ๋มบุญและสิ่งที่ certify มาจากใดๆทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้ที่จะส่งมอบให้คนอื่นต่อ
อย่าลืมฝาก YourNextU ไว้ด้วยแล้วก็ใครมา YourNextU เผื่อจะเจอผมผมตั้งใจว่าอยากจะมาเรียน Your Next U เหมือนกัน
เดี๋ยวก็จะแบบว่าคุณต่อมานี่จะให้แบบว่าเรียนฟรีเลยเรียนฟรีแล้วมีเกียรติ <laughs>
โอ้ ย ทุกคน ออนไลน์เป็นพยาน มาเจอกันกับ YourNextU อยู่ไม่ไกลอยู่แค่
มาเลยมาเลย
FYI นั่งรถไฟฟ้า MRT มาลงได้เลยยังไงก็ฝากไว้ด้วยขอบคุณพี่บุ๋มครับ
ขอบคุณค่ะเย้เอ้ยมีท่าด้วยนะท่า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
your next you
ท่าไงครับ
งี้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 
เย
เย้้